สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องความแตกต่างของคนที่มีความสุขและคนที่มีความทุกข์ ความสุขของคนเราไม่เท่ากัน บางคนกำลังทำอะไรหลายอย่างเพื่อให้มีความสุข แต่บางคนต้องทำอะไรหลายอย่างจนลืมความทุกข์ บางคนมีความสุขจนลืมคนรอบข้าง แต่บางคนทำให้คนรอบข้างจนลืมความสุขของตัวเอง เราจะมาดูว่า สิบความแตกต่างของคนที่มีความสุขและคนที่มีความทุกข์ ข้อที่หนึ่ง คนหนึ่งมองหาสิ่งที่ขาด อีกคนมีความสุขกับสิ่งที่มี ข้อสอง คนหนึ่งมองหาแต่วิธีลืม อีกคนทำความเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น ข้อสาม คนหนึ่งไม่ยอมเปลี่ยนแปลง อีกคนเข้าใจว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลง ข้อสี่ คนหนึ่งหนีไปสุดขอบฟ้าเพื่อลืมทุกข์ อีกคนเรียนรู้ว่าทุกข์อยู่ที่ใจ ข้อห้า คนหนึ่งมัวแต่นั่งเสียใจกับคนที่จากไป อีกคนขอบใจกับคนที่ยังอยู่ข้างๆ ข้อหก คนหนึ่งมองหาแต่ความรัก อีกคนเข้าใจว่าจริงๆแล้วไม่มีคนรักก็ไม่ทุกข์ ข้อเจ็ด คนหนึ่งคิดแต่ครอบครอง อีกคนเข้าใจว่าการไม่ครอบครองก็จะไม่สูญเสีย ข้อแปด คนหนึ่งพูดไม่คิดกับคนที่รัก อีกคนคิดก่อนพูดกับคนที่รัก ข้อเก้า คนหนึ่งคิดแต่ว่าตัวเองไม่มีค่า อีกคนเห็นค่าคนที่รู้ค่าตัวเอง ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อสิบ คนหนึ่งเก็บทุกเรื่องมาคิด อีกคนอภัยทุกเรื่องก่อนนอน ชีวิตแต่ละคน พบเจอเรื่องราวแตกต่างกัน จะให้บอกว่า เรื่องใครทุกข์กว่าใครไม่ได้หรอก เพราะถ้าเราไม่ได้ไปยืนอยู่ในจุดนั้นเอง เราจะไม่มีวันเข้าใจความรู้สึกนั้นได้ เพราะฉะนั้น อย่าไปคิดแทนใครว่า เรื่องแค่เนี้ยทำไมผ่านมันไปไม่ได้ เรื่องแค่นี้ของคุณ อาจไม่ใช่เรื่องแค่นี้ของใครอีกหลายคนก็ได้ มนุษย์มีทุกข์สุขเหมือนกัน เพียงแต่ไม่เท่ากัน มนุษย์มีความดีทุกคน เพียงแต่ไม่เท่ากัน มนุษย์มีความเห็นแก่ตัวทุกคน เพียงแต่ไม่เท่ากัน มนุษย์มีความรักและชังเหมือนกัน เพียงแต่จะเอารักหรือชังมาใช้มากกว่ากันเท่านั้น คนเรามีต้นทุนไม่เท่ากัน แต่มีสิ่งหนึ่งที่เท่ากันค่ะ คือความมุ่งมั่นและตั้งใจ ทางเดินของชีวิต หากเดินด้วยความคิดก็ไม่มีวันจบ หากเดินด้วยอารมณ์ทุกอย่างจะพังลง แต่ถ้าเดินด้วยสติและปัญญา แม้เส้นทางจะเลวร้าย แต่เราจะผ่านมันได้ค่ะ อย่าดูถูกคนทำมาหากินตั้งแต่เด็กว่าจน คนเราเกิดมามีต้นทุนชีวิตไม่เท่ากัน รวยด้วยเงินพ่อแม่ เขาไม่เรียกว่ารวย สุดท้าย อยากจะฝากนะคะ แรงบันดาลใจสู่ความสำเร็จ แม้เป็นข้อความเล็กๆ มันอาจจะให้ทำให้เราเปลี่ยนได้ จงจำไว้ว่า ถ้าต้นทุนเราน้อย สิ่งที่เราต้องทำมากกว่าคนอื่น คือความอดทน สวัสดีค่ะ